Souvenirs Parfum น้ำหอมแบรนด์คนไทยน้องใหม่ที่น่าจับตามองมากๆครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับแบรนด์คนไทยแบรนด์น้องใหม่เลยนะครับ ซึ่งทางแบรนด์ครับก็ได้ส่งน้ำหอมมาให้ผมนะครับทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับ แบรนด์นี้มีชื่อว่า Souvenirs Parfum นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ช่องผมนะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของพี่แบงค์แบงค์ซ่า Channel เนี่ยทุกคนก็จะได้เห็นน้ำหอมแบรนด์นี้ทั้งหมด ห้า กลิ่นในช่องของพี่แบงค์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมก็เลยจะขอแบ่งนะครับคลิปนี้เป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับบอกตามตรงได้เลยว่าไม่มีอวยแน่นอนครับเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีกลิ่นไหนบ้างและมันจะดียังไงนะครับมันจะดีอย่างที่ผมพูดไหมมันจะดีอย่างที่พี่แบงค์พูดไหมนะครับโอเคขอเริ่มจากกลิ่นนี้เลยละกันนะครับกลิ่นนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายทั้งหมดสองกลิ่นด้วยกันนะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Chandeliers นะครับ Extrait De Parfum นะครับกลิ่นนี้ inspire มาจากตัวของ Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ Extrait De Parfum นะครับมีสองขนาดนะครับสามสิบมิลกับห้าสิบมิลนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นขนาดทดลองนะครับซึ่งเขาไม่มีจำหน่ายขายนะครับทางแบรนด์เขาส่งมาให้ผมเป็นขนาดสิบสองมิลนะครับสามสิบมิลของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับห้าสิบมิลของเขาก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับกลิ่นนะครับถ้าเราดมห่างๆหรือว่าเราได้กลิ่นที่มันตีขึ้นมาบนอากาศเนี่ยจะได้กลิ่นที่แบบมีความเป็น sugar นะครับมีความเป็นน้ำตาลไหมมีความเป็นสายไหมอะไรประมาณนั้นอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราดมใกล้ๆเนี่ยมันจะได้กลิ่นของความเป็น woody ความเป็นอะไรขมๆความเป็นอะไรที่มันยางๆนะครับติดมาบนผิวนะครับแต่ถ้าเราดมแบบดมลึกๆดมแบบหายใจเข้าเต็มๆแล้วก็ดมน้ำหอมกลิ่นนี้เราจะได้เห็นว่ามันมีเราจะได้กลิ่นของความหวานที่มันแทรกเข้ามานะครับแต่ว่าถ้ากลิ่นในอากาศเนี่ยหรือว่าถ้าคนรอบข้างของคุณได้กลิ่นนี้เนี่ยเขาก็จะได้กลิ่นของความเป็นความหวานความเป็นน้ำตาลไหมความเป็นสายไหมอะไรพวกนั้นอยู่นะครับกลิ่นถือว่าเหมือนมากๆนะครับผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับจากคนที่เคยลอง Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ แบบ Eau de Parfum นะครับแล้วก็เคยลอง Interplay Extrait De Parfum นะครับผมว่ามันมีความใกล้เคียงกับตัว Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ ทั้ง อี ดี พี แล้วก็ตัว Extrait De Parfum มากๆนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายแล้วก็ติดทนดีแน่นอนนะครับถ้าใครที่ชอบน้ำหอมอย่าง Baccarat Rouge ห้าสี่ศูนย์ ทั้ง อี ดี พี หรือว่า Extrait De Parfum แล้วเนี่ยและคุณต้องการน้ำหอมที่มีความติดทนดีมากคุณภาพกลิ่นดีมากเป็นน้ำหอม inspire ที่ทำได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยห้าสิบมิลไม่ถึง สองพัน นะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ดีคุณภาพดีมากๆนะครับมาที่กลิ่นต่อมานะครับกลิ่นนี้ผมมองว่าก็ยูนิเซ็กซ์เช่นกันนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะชอบกลิ่นแบบนี้ไหมนะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Black Agar and Cardamom นะครับเป็นแบบ Eau de Parfum นะครับกลิ่นนี้ inspire มาจากตัวของ Tom Ford Oud Wood นะครับซึ่งสามสิบมิลของเขานะครับจะขายอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ห้าสิบมิลของเขานะครับจะขายอยู่ที่ หนึ่งพั พันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กลิ่นช่วงเปิดของเขานะครับ เมื่อวานที่ผม test เนี่ย ผมจับความรู้สึกได้ว่าช่วงเปิดของเขาเนี่ย มันจะมีความคล้ายกับตัว Versace Oud Noir นะครับ ซึ่งกลิ่นนั้นก็จะมีความคล้ายกับตัว Tom Ford Oud Wood อยู่พอสมควรนะครับ มันจะมีความเป็นแบบ spicy ความเป็นเอ่ออูดที่ชัดเจนจากตัวนั้นนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ย ผมไม่ได้จับถึงความเป็น spicy สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะมีความเหมือนเป็นเป็นแบบ herbal มีความเป็นสมุนไพร มีความเป็น Oriental Spicy มีความเป็นเครื่องเทศพอสมควรเลยนะครับ มีความเป็นเครื่องเทศ มีความเป็นอูดที่ชัดเจนตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับ ถ้าคุณที่อยากได้กลิ่นอูดที่ชัดเจนกว่า Versace Oud Noir เนี่ย กลิ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับ เป็นกลิ่นอูดที่ไม่ได้มีความแห้งจนเกินไปครับ ผมรู้สึกว่ามันยังมีความแบบชุ่มชื้น ยังมีความฉ่ำๆของตัวอูดอยู่นะครับ ตัว Oud Wood เนี่ยมันจะมีความเป็นฉ่ำๆความเป็นตัวอูดที่ค่อนข้างจะชัดเจนใช่ไหมแต่กลิ่นเนี้ยอูดชัดเจนเหมือนกันแต่ว่าเขาจะแบบไม่ได้ฉ่ำแล้วก็แบบไม่ได้มีความแห้งขนาดนั้นนะครับ เป็นอูดที่ลงตัวมากๆนะครับ กลิ่นนี้ผมมองว่าผู้ชายน่าจะชอบมากกว่านะครับ มีความเนี้ยบมีความหรูหราในกลิ่นพอสมควรนะครับ แต่ผมมองว่ากลิ่นนี้ก็ยังใช้งานในช่วงกลางวันได้ดีอยู่นะครับ ฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานกลิ่นนี้ก็ทำได้ดีเช่นกัน แต่ว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ากลิ่นอย่าง Tom Ford Oud Wood หรือว่ากลิ่นอย่าง Versace Oud Noir เงี้ยมันอาจจะฉีดในช่วงกลางคืนไม่ได้ แต่ผมมองว่ากลิ่นเนี้ยฉีดใช้งานในช่วงกลางคืนได้นะครับ ฉีดไปในช่วงกลางคืน หรือว่าไปงานพิธีการไปเข้าสังคมนะน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับ เป็นกลิ่นที่มีความหรูมีระดับพอสมควรเลยนะครับ ถ้าให้สรุป สอง กลิ่นนี้นะครับว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับ เลือกยากมากๆนะครับ ตรงนี้ตอบตรงนี้เลยว่าเลือกยากมากๆ เพราะว่า สอง กลิ่นนี้ผมอยากให้คำนิยามว่ามันมีความแตกต่างเหมือนกัน เพราะว่าอะไรกลิ่นเนี้ยมันมีความสดชื่น มันมีความใช้งานง่าย ไม่เชิงว่าสดชื่นขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความใช้งานง่าย ด้วยความที่เป็น ดี เอ็น เอ แบบ Baccarat Rouge ห้าร้อยสี่สิบ อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครที่จะลองเนี่ย ก็น่าจะรู้ว่ามันมีความใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ ใช้ได้ทุกโอกาส ใช้ได้ทุกกับการแต่งตัวจริงๆนะครับ น้ำหอมกลิ่นแบบ Baccarat Rouge ห้าร้อยสี่สิบ หรือว่ากลิ่นนี้เนี่ยถือว่าแต่งตัวได้หลากหลายแนวด้วยนะครับ และกลิ่นของเขาเนี่ยก็จะมีความเข้าถึงง่าย มีความมหาชนมากๆนะครับ ใครดมก็ชอบนะครับ อาจจะมีแบบว่าไม่ชอบที่แบบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย น่าจะไม่ชอบอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมให้ประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณน่าจะชอบกลิ่นแบบนี้มากๆ แต่ถ้าเทียบกับตัว Black Agar and Cardamom เนี่ย กลิ่นเนี้ยมันจะมีความเป็นผู้ชายมากๆหน่อยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างและคุณสามารถมี สอง กลิ่นนี้ในคอลเลกชันของคุณได้นะครับ คุณอาจจะซื้อ สามสิบ มิลจากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum มาลองก่อนก็ได้ แล้วคุณก็จะรู้ว่ากลิ่นของเขาเป็นยังไง กลิ่นมันมีคุณภาพขนาดไหนนะครับ แล้วก็ สอง กลิ่นนี้ครับสามารถสลับใช้กันได้เลยนะครับ กลิ่นนี้อาจจะใช้ในช่วงกลางวัน หรือว่าวันไหนที่คุณแบบไปเดทช่วงกลางวัน กลิ่นที่คุณต้องการความหวือหวาหน่อย กลิ่นที่มันมีความเซ็กซี่ มีความยั่วยวนเบาๆอย่างเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าเหมาะมากๆ แต่ว่าถ้าคุณต้องการความเป็นทางการนะครับ ความเป็นแบบฉีดไปเรียน ฉีดไปทำงาน ฉีดไปเข้าสังคม ฉีดไปงานพิธีการ หรือว่าฉีดไปเดทช่วงกลางคืนอะไรเงี้ย น้ำหอมกลิ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในช่วงกลางคืน มากๆนะครับมาพูดถึง performance ของ สอง ตัวนี้กันบ้างนะครับ เท่าที่ผมลองมาเนี่ยเป็น performance ที่ติดผิวได้ดีมากๆนะครับ กลิ่นนี้นะครับกลิ่น Chandeliers กลิ่นนี้นะครับติดผิวได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้ดมจากอากาศเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นบ้างไม่มีกลิ่นบ้าง แต่ว่าถ้าคุณดมที่ผิวแบบเนี้ยคุณจะได้กลิ่นตลอดนะครับ เป็นกลิ่นไม้ เป็นกลิ่นที่มีความแบบใสๆ มีความหวานๆเล็กๆนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้นะครับ Black Agar and Cardamom กลิ่นนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น Eau de Parfum ก็ตาม แต่ก็ติดทนไม่แพ้กับตัว Chandeliers ที่เป็น Extrait de Parfum เลยนะครับ ติดทนทั้งวันจริงๆนะครับสองตัวนี้ คุณฉีดช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นกลับมาช่วงกลางคืนกลับมาที่บ้านเนี่ยก็ยังได้กลิ่นอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่าทางแบรนด์ครับเขาตั้งใจไว้ว่าถ้าคุณฉีดน้ำหอมของเขาเนี่ยคุณสามารถฉีดช่วงเช้าและคุณสามารถออกไปใช้ชีวิตได้เลย ออกไปทำงานได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าน้ำหอมของคุณจะติดทนหรือเปล่านะคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องพกขวดเต็ม หรือว่าพกอะไรของคุณก็ตามไปเติมระหว่างวันได้เลยนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าการันตีเรื่องความติดทนเรื่อง performance และเรื่องคุณภาพกลิ่นได้ดีมากๆนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมนะครับ Souvenirs Parfum ที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับรอติดตามคลิปหน้านะครับที่จะเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงในแบรนด์ของ Souvenirs Parfum นะครับว่าจะมีกลิ่นไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ผมจะมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชายท่านไหนหรือว่าคุณผู้หญิงท่านไหนนะรอติดตามคลิปคลิปนั้นได้เลยนะครับเผื่อคุณอยากจะซื้อเผื่อคุณสนใจแบรนด์แบรนด์นี้อยู่แล้วนะก็รอติดตามกันได้เลยนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเคยลองน้ำหอมแบรนด์นี้ไหมนะครับรู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันครับแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ Instagram ของร้านร้านนี้ไว้ตรง description ด้านล่างแล้วก็ top comment ให้นะครับถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อสอบถามไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
Got you thinking.